เวลาไปพักเนี่ยอย่าวิ่งกันนะลงบันไดก็อย่าวิ่งนะ
อาจารย์เพิ่มเวลาพักให้หน่อยดิ พัก20-30 นาที10 นาทีน้อยเยอะไหมไม่จบเลย
เอาเป็น20 นาทีก็พอมั้ง
เอา 30ดีกว่า
พอ20แหละพอ ต้องเหลือเวลาเรียนอีก10 นาที โอ้เมื่อไหร่จะถ่ายเนี่ย
เอา20 นาทีแล้วจะเอาเวลาไหนเรียนอ่ะ
เอา 15 นาทีก็ได้
5 นาทีพอ
พักเลยพักเลย
โอเคว่ากัน thank you teacher
แต่
โอเคไปพักกี่นาทีครับ
50 50 50 30
15 นาที 15 นาที
30 15 นาที 30 30
ให้แค่5 นาที
15
อาจารย์5 นาทีอาจารย์ 15 นาที
เข้าห้อง
โอ้
เท่าไหร่นะ
5 นาที
โอ้อาจารย์บ้าบออาจารย์
ทีนะ
5 นาที
ยังไม่ได้ปิดใช่ไหม
ยังไม่ได้ปิดอาจารย์
ปิดมาอาจารย์ปิดก่อนครับเล่นไม่ได้เดี๋ยวเล่นไม่ได้ครับเดี๋ยวมันหมด
อาจารย์
One two three one two three ไม่ต้อง
ซัมเซีย
โอ้
Sunset
one two three
ไซ
yeah seasons
เซ
ฤดูกาลฤดูกาล seasons okay one Yeah, say summer ฤดูร้อน Summer นี่ Rainy season ฤดูอะไรครับ ฝน ใครบอกฤดูหนาว ใครบอก ใครพูด
ผมครับผมครับ
มัวมัว
ผมครับ
Rainy season.
ฤดูใบไม้ผลิ
แล้วอยู่ใบไม้
Rainy season.
หิมะตก
ฤดูอะไรครับ
หิมะตกหิมะตก
ฤดูอะไร
ฤดูหนาว
ฤดูฝน Rainy season.
ฤดูฝนตก
ฤดู
ฝนตก
ฝน Three.
Winter
ลิ้นห่ำลิ้นห่ำเอ้ยบัมเบอร์
Winter
ลินเนอร์
Winter.
ฤดูหนาว
Yes, winter.
ฤดูหนาว
Winter.
Winter
เอ๊
ใบไม้ผลิ
Spring.
สปริง
ใบไม้
Spring.
ใบไม้ผลิ
ใบผลิคือมันออกใบนะครับ โอเค
ออกผลนี่พระอาจารย์ใบไม้ผลิอ่ะ
อ่ะเอ๊
วอนวอน
ก็รู้เราเป็นเพื่อนกัน แต่ฉันก็คิดไปไกล อยากเป็นอะไรที่มากกว่านั้น ก็รู้ว่ามันไม่ควร แต่รักห้ามได้ที่ไหนกัน